สนับสนุนโดยคาราบาว All New Suzuki XL7 กาแฟคาราบาวรสโรบัสต้าและเอสเปรสโซ่ คาราบาวกรีนแอปเปิล
กลับเข้าสู่รายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตครับและนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการครับคือช่วงที่สำคัญที่สุดแล้วครับเพราะถ้าคุณปอนสามารถทำแจ็คพอตแตกสำเร็จนะครับรับเงินกลับบ้านทันที 2,323,024 บาทครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ กระเป๋าก็เหลืออยู่เพียงแค่ 3 ใบเท่านั้นเรียกว่าโอกาสในการที่แจ็คพอตจะแตกมีเพียงแค่
ครับ
1 ใน 3 เท่านั้น เรียกว่าความฝันของคุณปอน ตอนนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว แค่คุณต้องเลือกให้ถูก
ครับผม
ความฝันในการขยายกิจการ
ครับผม
นำเงินไปรักษาแม่แล้วก็ลูกด้วยนะคะ
ครับ
อีก 2 คนนะคะ คุณจะทำสำเร็จหรือไม่ คุณจะเลือกกระเป๋าใบแจ็คพอตถูกต้องหรือเปล่า ทุกอย่างตอนนี้อยู่ที่คุณปอนเลยนะคะ
ครับผมคุณปอนครับ ผมมีเวลาให้คุณปอนใช้ความคิดได้เลือกกระเป๋า คุณปอนสามารถมาดูใกล้ๆได้เมื่อเลือกได้แล้วให้กลับไปอยู่ที่จุดเดิมนะครับ
ค่ะ
คุณปอนครับ เชิญครับ และนี่คือช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เงินนี้อาจจะเปลี่ยนทำให้ความฝันของคุณปอนนะครับสามารถเป็นจริงได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณปอนสามารถเดินออกไปด้านหลังนะครับสามารถไปดูได้เลยนะครับ
ทำอะไรก็ได้เลยนะคะสัมผัสได้อะไรได้
ดูได้ ดมได้
แต่ห้ามยกกระเป๋าขึ้นมานะคะ
ห้ามยกกระเป๋านะครับ ความฝันในการที่จะเอาเงินล้านนะครับกลับไปฝากครอบครัวนะครับ อยู่แค่1 ใน 3นี้นะครับ อยู่ที่คุณปอนคนเดียวเลยนะครับ ถ้าเลือกถูกนะครับโอกาสขยายร้าน เงินให้กับลูกทั้งสองคนนะครับรวมถึงให้กับคุณแม่นะครับ
ครับ
เอาใจช่วยจริงๆครับคนทั้งประเทศครับมาเอาใจช่วยพร้อมกันนะครับว่าขอให้คุณปอนเลือกให้ถูกต้องและคว้าเงินแจ็คพอตกลับบ้านให้ได้นะครับ ตอนนี้คุณปอนมีเลขในใจแล้วนะครับ คุณปอนครับ กระเป๋าหมายเลขไหนครับคือหมายเลขที่คุณปอนเลือก คุณปอนเลือกหมายเลข
หมายเลข1ครับ
1นะครับ
หมายเลข 1ค่ะ
คุณปอนเลือกหมายเลข1มาเรียบร้อยนะครับ มีเลขอื่นในใจไหมครับที่แวบเข้ามา หรือว่า1ตลอดเลย
1ตอนแรกคิดมาจากบ้านมันจะเลือก2ครับ
ครับ
จากบ้านคือ2ทำไมถึงเปลี่ยนมา 1ครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนในรายการถึงเปลี่ยนเป็น1
ไม่รู้ครับมัน
เซนส์เราความรู้สึกบอกว่าอยู่ที่เบอร์1นะครับ
เซนส์มันบอกว่า เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่ครับ
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้ครับ เราต้องมาเอาใจช่วยกันทั้งประเทศแล้วครับว่าขอให้แจ็คพอตอยู่ในกระเป๋าหมายเลข1นะครับ
ค่ะ และตอนนี้คุณปอนเลือกกระเป๋าหมายเลข1มาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณปอนจะต้องเลือกนะคะว่าฝ่าฟันเกมทั้ง3เกมมาร่วมกับดาราทั้ง3ท่าน อยากจะให้ใครเป็นคนมาถือกระเป๋าตอนที่เราเปิดว่ามีแจ็คพอตหรือไม่คะ จะเลือกพี่หอย พี่ต้นหอม หรือว่าพี่ป๋องดีคะ
เอา พี่ต้นหอมครับผม
พี่ต้น
พี่ต้นหอมครับ
สาวสวยครับผม
หอม
เชิญตรงนี้เลยครับพี่ต้นหอมครับพี่ต้นหอมครับ
ต้นหอม
อ่ะ
ถูกต้องต้นหอมดวงดี
ถือกระเป๋าเลยครับ เราจะมาลุ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับว่าในกระเป๋าหมายเลขหนึ่งนี้จะมีเงินรางวัลแจ็คพอตอยู่หรือไม่นะครับ
ลุกได้แน่นอน
มา เรามาลุ้นพร้อมกันครับ
เอาใจช่วยให้คุณปอนเปิดมาเจอแจ็คพอตให้
ครับ
แจ็คพอ
ได้นะคะ
ครับ
ตแจ็คพอต
ขอให้คุณปอนได้กลับไปครับ
อุ้ยขนลุกอ่ะ
เปิดแล้วครับหนึ่งแก๊กครับ
อีกไม่กี่วินาทีเราจะรู้กันแล้วนะคะว่าความฝันของคุณปอนจะเป็นจริงหรือไม่ค่ะ
ครับ คุณปอนครับคนทั้งประเทศครับ
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต
มารุ้นพร้อมกันครับ
แจ็คพอต
ถ้าทุกคน พร้อมแล้ว กระเป๋าใบนี้ ไม่มีนะครับโอ้ย
ไม่มี
น่าเสียดายมากครับที่แจ็คพอตไม่แตกนะครับ
ค่ะ
คุณปอนครับ อยากรู้นะครับว่าอยู่ใบไหนทุกคนอยากรู้นะครับผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็อยาก
หนู
ค่ะ
รู้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ลองดูเบอร์2ไหมครับที่คุณปอนบอกว่าเลือกมาจากบ้านเลย
เมื่อกี้บอกเลือกมาจากบ้านเบอร์2 นะคะลองมาดูกันนะคะว่าใบที่เลือกมาจากบ้านนั้นมีแจ็คพอตอยู่หรือไม่ค่ะ
ครับผม ครับผม
พร้อมไหมคะคนไทยทั่วประเทศถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเปิดนะคะ
ครับ
1 2
ไม่ใช่เปิดฝั่งนี้ด้วยครับ
อ๋อยังไม่ได้เปิด
ครับผมผมจะให้คุณเปิดครับผมขออภัยครับ
ขอโทษครับอ๋อรหัสมันไม่ตรงนะคะขอโทษนะคะได้แล้วค่ะ2แกลกแล้วนะคะ
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วลุ้นพร้อมกันนะครับเบอร์2คือเบอร์จากบ้านของคุณปอนนะครับ
1
แจ็คพอต
1 2 แจ็คพอตโอ้โห
2 3
น่าเสียดายมากครับที่ คุณปอนไม่เลือกหมายเลข2ที่เตรียมมาจากบ้านนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าไม่เป็นไรครับทางคาราบาวมอบให้
ค่ะ
100,000 บาท 100,000 บาทครับ
100,000 บาท
เสียงหายครับ
เอาละค่ะ ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้มูลค่าแจ็คพอตวันนี้เลือกกระเป๋าไม่ถูกคาราบาวใจดีทวนให้ใหม่นะคะมอบเงินรางวัลไม่ให้กลับบ้านมือเปล่าแต่มอบให้คุณปอน
ขออนุญาตครับ ครับผม
100,000 บาทค่ะ
และเงินจำนวนนี้นะครับ2,300,000 กว่าบาทนี่จะถูกยกยอดไปที่สัปดาห์หน้าครับและก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่วินาทีนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะอีก7วันเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่ามูลค่าของรางวัลแจ็คพอตที่ถูกทบขึ้นไปจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาเป็นผู้เข้าชิงรางวัลแจ็คพอตลุ้นเงินล้านกันแบบสดๆในรายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตแบบนี้นะคะง่ายมากๆค่ะสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วใครยังไม่สแกนรีบสแกนเลยค่ะถ้าอยากมีโอกาสมายืนตรงนี้แบบคุณปอนค่ะ
ขอบคุณคุณปอนมากครับที่มาร่วมสนุกกับเราครับขอบคุณปอนครับขอบคุณเสนาหอยขอบคุณพี่หอมและพี่ป๋องครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะและขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีของเรานะขอบคุณคาราบาวสำหรับเงินรางวัลแจ็คพอตในวันนี้ค่ะ
กลับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตทุกอาทิตย์5 โมงเย็นทางช่อง3กด33ครับ
ผู้เข้าแข่งขันถัดไปนะคะอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะและท้ายรายการวันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศการจับรางวัลมาฝากกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญคาราบาวลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต add ไลน์คาราบาวและส่งเลขใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆนะครับผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณครับผม